รักเลย
เอิมน้องครับ ค่าสายวันอื่นได้ไหมครับ คือพี่มีธุระครับเดี๋ยวมานะครับ
น้อยอา แต่ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นพี่ขอตัวก่อนนะครับ
คือย้ายสายขิม ฉันจะแย่งทุกอย่างจากแก
ว่าไงคะที่รัก แผนเป็นไงบ้างคะ
สปายเชื่อสนิทใจเลยครับ ว่าเขานอกใจที่รัก
ทำได้ดีมากค่ะ ทำต่อไปนะคะ แล้วค่อยแชร์ นาง ไม่คิดเลยว่าสปาย จะจ้องเอาแฟนฉันอยู่ ไปเข้ากลุ่มกันเถอะค่ะ
ครับ
สปายเธอไปคุยอะไรกับพี่มาวินแฟนสายขิมหรอ อยากรู้หรอแต่ห้ามบอกสายขิมนะ รู้กันแค่นี้ก็พอ
ทำไมล่ะ
จะฟังหรือไม่ฟัง อืมอืมเล่ามาเถอะ คือฉันกับพี่มาวินเรา
เราอะไรเล่าต่อสิ
คือไม่มีอะไรอะ
แล้วเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรไง
ทุกคนรู้ไหม ถ้าเรารู้ว่า มีใครแอบคบกับแฟนเรา เราไม่ปล่อยไว้แน่
แล้วใครจะไปแอบคบกับแฟนแกละสายขิม เพื่อนกันเองทั้งนั้น
ใช่ใช่ถ้าใครไปอ่อยหรือคบกับแฟนแกนี่เลวมากเลยนะ จริงๆ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่พูดขำๆอ่ะ ใช่ไหมสปาย
อืมใช่ใช่